งานพระธาตุพนม รถติดยาวเป็น10 กว่า 10 กิโลนะครับ อันนี้เคลื่อนยังไม่ได้ตั้งแต่ ก่อนถึงปั๊มน้ำมันปตท.บ้านต้องนะ
ที่การแสดงของวัดพระธาตุพนมครับมีอยู่2เวทีน้ำกัน เวทีที่
อันนี้ปั๊มปตท.บ้านต้องนะครับรถติดยาว รถติดอยู่ประมาณสัก เกือบ10 กิโลนะครับก็มีรถหลายคันนะครับ พยายามจะวิ่งแทรก ขาออกพอวิ่งได้นะครับแต่ขาเข้า สนิทครับ ข้างทางครับไก่หมุนครับไก่หมุนบ้านต้อง ทะเบียนชลบุรีครับ4824ครับ แต่แล้วก็มีรถบุรีรัมย์ปิกอัพนะครับ ปิกอัพขอนแก่นตามไปอีกแล้วครับ แล้วก็101ครับ6779มีรถอีซูซุสีขาวครับตามแทรกเข้าไปครับ สักครู่ยังไม่มีการแทรกมากนะครับ ตอนนี้แทรกมาเรื่อยๆนะครับรถขาออกคงจะออกมาไม่ได้52แล้วก็มารถเลย รถอุบลราชธานีนะครับ61ตอนนี้ก็มาถึงรถเก๋งนะครับรถผู้ดีนครพนมครับ เหมือนกันครับแทรกเข้าไปหมดแล้วครับ ตอนนี้คงจะเป็นเรื่องลำบากมากนะครับเพราะว่าทางมีแค่2เลนนะครับแต่รถขาเข้ามาแทรกเอาหมดแล้วฮัลโหลพักแพ้วบ่ลูก พ่อขับรถอยู่ลูกเอ้ยครับผม ออกมาอยู่ลูกหอดคำอยู่เพราะว่าตอนนี้พ่อ รถพ่อติดอยู่ไอ้ธาตุพนมคนมาเที่ยวธาตุนะ คนมาเที่ยวธาตุแล้ว รถมันติดเกือบชั่วโมงแล้วพ่อติดอยู่ธาตุพนม อีก พ่อติดโดนเติบแล้วแต่ว่ามีรถบ่เป็นระเบียบมันแทรกขึ้นมาหลายนะลูก มีครับผม ครับสเก็ตข่าวว่าหันเลนก็ฮอดแล้ว เฮ็ดหยังล่ะน้องอยู่ไส ติดหนักเลยรถมันแทรกเข้ามาเป็นสองจาก สองเลนน่ะรถขาเข้าลูกเขาบ่มีระเบียบเขาเลย พ่อกำลังนั่งถ่ายวิดีโออยู่หน้ารถพ่อเทิงถ่ายเทิงเว้าโทรศัพท์กับลูกเพราะว่า มันบ่เป็นระเบียบ ติดกันคักติดออกไปฮอดปั๊มน้ำมันพุ่น มีรถแทรกมากับมาบ่ได้ เพราะว่าขับรถบ่เป็นระเบียบ โอเคลูกเดี๋ยว พ่อ พ่อบ่โดนหรอกแต่ว่ารถมันติดอยู่บ้านต้องอยู่เดียวนี่ เดี๋ยวพ่อจังไปเลยลูกเด้อ โอเคโอเคพ่อขับรถอยู่ลูก ครับสวัสดีครับ7424นะครับ อันนี้ก็แทรกกับเขาด้วย ข้างทางก็มีของขายเยอะนะครับมันสะเพานะครับมันแก้วสะเพา หลายๆที่เรียกไม่เหมือนกันนะครับมันเผามันสะเพามัน อันนี้มาแล้วครับเลี้ยวซ้ายบ้านต้องนะครับ เลี้ยวซ้ายไปทางสกลนครโอ้ อันนี้เป็นทางสามแยกบ้านต้องที่จะไปสกลนครครับ ยาวเดียวๆเนี่ย ก็จะง่ายต่อการจัดการนะครับเจ้าที่ตำรวจด้วยถ้าแทรกกันเยอะๆอุบัติเหตุก็เกิดได้นะครับ นี่มีเจ้าที่ตำรวจนะครับ ตำด่ากันแน่นอนอย่างนี้นะครับ ติดยาวเลยเสียงวอจากเจ้าที่ตำรวจนะครับอันนี้แทรกมาเป็น3แถวแล้วครับ